สวัสดีครับได้เวลาของข่าวกีฬาแล้วนะครับมาเริ่มกันที่ฟุตบอลไทยลีกกันก่อนเลยครับกิเยเม่บิสโซลีนะครับยิงคนเดียวสองประตูพาแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะพีทีประจวบ เอฟ ซี เก็บชัยชนะสี่นัดรวดครับ ฟุตบอล บี วาย ดี ซี ไลออน ซิกซ์ ลีกหนึ่งนะครับ
วางยาวเลยครับนาทีทีราบัสซี่
ฤดูกาลสองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เกมที่สี่ ที่ช้างอารีนาปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงมีเก้าคะแนนเต็มจากสามนัดครับเปิดรัง
โดนสกัดได้ ลีลาทรหยอดข้ามมารับไป สุพนัทหลุดมากระดกบอลต่อมาพิโซรี่
รับการมาเยือนต่อพิฆาตประจวบเอฟ ซี อันดับที่สิบเอ็ด มีอยู่แค่สองแต้มครับ
ตั้งป้อมจริงๆเอาครับเปิดลูกเตะมุมมาครับบุรีรัมย์
ครึ่งแรกไม่มีประตูนะครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และเข้าสู่ครึ่งหลังต้องเล่นมาถึง
พรรษาตวัดเข้ามาติด
มาดูภาพช้าครับจังหวะตวัดยิงของพรรษา
ช่วงทดเจ็บนาทีที่เก้าสิบบวกห้าครับพรรษาเหมวิบูลย์ครับเปิดบอลไปโดนมือ
ต้องดูอีกทีนะครับที่เราเห็น
การนรินทร์ถาวรศักดิ์ครับนักเตะพีทีประจวบเอฟ
วิ่งเข้ามาแล้วก็ตัดสินใจซัดลูกนี้ไปเหนือครับ
ซี ผู้ตัดสินดูภาพช้าวีอาร์และเป่าให้จุดโทษ
ยิงหรือว่ายิงได้ดีมากนะครับ
กีเม่
มาเข้าทางสุภชัย
บิสโซลีครับยิงประตูเข้าไปนะครับ
สุภชัยหยอดลูกนี้มาสุพนัทปล่อยตบแล้วไหลต่อมาจังหวะนี้พิโซรี
ปราสาทสายฟ้าขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ และอีกสามนาทีถัดมาครับค่ราวนี้เป็นสุพนัทเหมือนตาครับพักบอลแล้วจ่ายเข้าเขตโทษให้กับ
สองศูนย์ครับโอ้โหปิดกรอบเลยครับบุรีรัมย์
โอ้มาได้สองประตูในช่วงทดเวลาครับแล้วก็เป็นพระเอกคนเดียวอีกแล้วครับโยเม่
กีเม่ บิสโซลีคนเดิมครับหลุดเข้าไปยิง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับเก็บไปสามคะแนน
บอลเนี่ยลาก กองหลังมาได้ด้วยแล้วก็ให้บิโซลี่ลูกนี้แปรเน้นๆเลยครับ
ขยับขึ้น มามีสิบสองคะแนนเต็มจากสี่นัดนะครับรั้งจ่าฝูงไทยลีกต่อไปส่วนพีทีประจวบสถิตินะครับ
เลือกที่จะยิงได้เลยครับ ดูการครองบอลของสุพนัทครับโหม่งแปะมาแล้วก็ให้กับ บิโซลี่แปรเลือกเล่นมุมครับบอล
เสมอสองแพ้สองมีสองคะแนนเท่าเดิมครับ
เข้า มุมไปเลยครับ